วีบอกเจ้าเดือดเดือดกับบรอนบี้สามต่อสาม ซีเคบอกก็เปิดบ้านเฉือนซอนเดอร์ไยสกี้ได้ที่หนึ่งต่อศูนย์คว้าสามแต้มวิววิวโหนตัวแรกยังมาอยู่วิเคราะห์บอล by แอ๊ดดี้ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด สำหรับวีเบอร์ตองโหนยกยังคงทำผลงานนะครับท่านที่ติดตามในส่วนของ ไลน์ แอดก็ยินดีด้วยยังไงก็ถ้าหากสนใจรับความพิเศษแบบนี้รวมถึงเด็ดสัตว์และโหนยกก็ต้อง แอด เอ ดี สามสามตัวครับแน่นอนว่าอย่าลืมมีแอดนำหน้าวีเบือตองเด็ดสัตว์และโหนยกสามารถแอดมาตามติดกับแอดดี้กันได้ทุกวันนะครับทุกคืนด้วยส่งตรงให้กับทุกท่านฝากให้พิจารณากันต่อไป เร็วๆนี้จะมีบอลสดกับแอดดี้นะครับยังไงก็ตามจะแจ้งให้ทุกท่านที่เป็นแฟนคลับของวิเคราะห์บอล by แอ๊ดดี้ได้ทราบกันอย่างแน่นอนฝากกิจกรรมเหมือนเช่นเคยในทุกๆวันครับสำหรับผู้ที่ติดตามวิเคราะห์บอล by แอ๊ดดี้สามารถทายผลในคู่แรกนะครับในคลิปวันนั้นๆทายผลที่ใต้คลิปนี้ครับทายถูกแคปหน้าจอส่งที่ แอท เอ ดี สามสามตัวติดต่อรับหนึ่งร้อยกันได้ทันทีนะครับยินดีกับหลายๆท่านที่ทายได้อย่างราวกับตาเห็นมาก่อนด้วยแหมว้าวๆเลยทีเดียวโดยวันนี้ครับเป็นคู่ของลิงบี้กับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนย้ำว่าต้องเป็นคู่นี้คู่แรกของแต่ละวันเท่านั้นนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้มาพบกันในทุกวันและทุกคลิปทาง YouTube Channel Channel นี้ Channel เดียวครับกับวิเคราะห์บอล by แอ๊ดดี้ แปดคู่วันนี้มารอทุกท่านแล้วครับเชิญครับ คู่แรกของเราครับเดนนิสซูเปอร์ลินครับลิงบี้จะพบกับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนคู่นี้เล่นกันเที่ยงคืนครับสนามลิงบี้สตาดิโอนครับเฮดโค้ชเจ้าถิ่นเป็นมอร์เทนคาเซนส่วนทางด้านทีมเยือนก็จาคอบนีสตริปนะครับส่วนทางด้านของลิงบี้ครับพวกเขาจบฤดูกาลไปด้วยอันดับที่แปดนะครับด้วยผลงาน ยี่สิบสาม แต้มจาก ยี่สิบสอง เกมแล้วก็เกมในบ้านครับเก็บได้ สิบหก แต้มนอกบ้านได้ เจ็ด แต้มครับนอกบ้านแพ้เยอะนะหกเกมหลังสุดปิดฤดูกาลเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับชนะแค่สองเกมเท่านั้นแล้วก็เก็บมาได้หกแต้ม เอฟ ซี โคเปนเฮเกนครับจบอันดับสามครับยี่สิบสองนัดเก็บได้สี่สิบห้าแต้มในบ้านยี่สิบสองและนอกบ้านยี่สิบสามแพ้ในบ้านสามแล้วก็แพ้นอกบ้านสองนะครับหกนัดหลังสุดยังชนะได้สี่ครับถึงแม้ว่าจะแพ้สองเกมก็ยังได้มาสิบสองแต้มแถมยิงถึงสิบสองประตูแล้วก็เสียแค่สี่ประตูเท่านั้น เอฟ ซี โคเปนเฮเกนเจอกับลิงบี้ล่าสุดวันที่สิบมีนาคมนะครับต้นปีที่ผ่านมา เอฟ ซี โคเปนเฮเกนชนะได้สี่ต่อศูนย์ครับลิงบี้ต้านไม่อยู่นะครับ หนึ่งจุดห้า แล้วก็มาสูงครับลิงบี้พวกเขาแพ้กับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกน หนึ่งต่อสอง ยี่สิบสอง กรกฎาคมปีที่แล้วหนึ่งปีพอดีเลยนะครับแล้วก็กำแพง ศูนย์จุดเจ็ดห้า ทำไม่ได้แล้วก็มาสูงสิบเกมหลังสุดครับทางด้านของลิงบี้เนี่ยทำได้อยู่สองเกมเท่านั้นตามกำแพงนะครับแล้วก็ไปแตะสูงครับคู่นี้เจอกันส่วนใหญ่ก็ยิงกันได้เยอะบ่อยเหมือนกันนะก็ไปถึงหกเกมเลยนะครับจากสิบเกมหลังสุดนะครับนี่ถ้ารวมเกมอุ่นเครื่องในปี สองพันยี่สิบ ด้วยก็น่าจะแตะอยู่ที่ทั้งหมดเจ็ดเกมได้เช่นกันนะครับเปอร์เซ็นต์เนี่ยเกมสูงเนี่ยมีถึง หกสิบ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในการเจอกันของทั้งสองทีมตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะครับสำหรับทางด้านของลิงบี้ครับอุ่นเครื่องล่าสุดชนะแลนส์โคน่า สี่ต่อศูนย์ แล้วก็แพ้ให้กับฮิลรีรอสนะครับ ศูนย์ต่อสาม ในเกมอุ่นเครื่อง ศูนย์จุดเจ็ดห้า ทำไม่ได้มาต่ำแล้วก็แพ้ฮาวิโดฟครับ ศูนย์ต่อสี่ คือ สิบ เกมล่าสุดก็มีทำตามกำแพงได้ สาม เกม แตะสูงก็ สาม เกมครับ ตรงกันเลย เอ่อ เปอร์เซ็นต์ที่น่าสนใจเนี่ยไม่ค่อยจะมีนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ ทั้งโอกาสชนะ โอกาสทำได้ตามกำแพง แล้วก็โอกาสจะเป็นศูนย์ครับ แต่ สิบ นัดหลังสุดพวกเขาก็ชนะได้ สี่ เกมนะครับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนครับ อุ่นเครื่องล่าสุดชนะซอนเดอร์ไจสกี้ สามต่อสอง กำแพง หนึ่ง ลูก เจ้าตามกำแพงมาสูงเสมอกับวิกตอเรียพีเซนนะครับ สามต่อสาม ครับ ศูนย์จุดสองห้า ของวิกตอเรียพีเซน โคเปนเฮเกนทำได้และมาสูง พวกเขาถล่มทางด้านของ ดับเบิลยู เอส จี Watten นะครับ ศูนย์ต่อห้า ศูนย์จุดเจ็ดห้า ทำได้และมาสูง สิบ เกมล่าสุดก็ทำได้อยู่ สาม เกมแตะสูง หก เกมครับ สาม เกมหลังสุดในการอุ่นเครื่องเป็นสูงทั้งหมดเลยครับ สำหรับ สิบ เกมหลังสุดชนะ ห้า เสมอ สอง และแพ้ สาม ครับ โอกาสชนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่น่าสนใจคือโอกาสเป็นสูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับคู่นี้กำแพงที่ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนนั่นแหละครับ หนึ่ง ลูกได้ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ หนึ่งจุดสองห้า ได้เต็ม แล้วก็สูง สาม ลูกได้ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง เต็ม ต่ำได้ที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด เอฟ ซี โคเปนเฮเกนยังไงก็ดูเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับ สำหรับการเจอกัน สอง เกมล่าสุดก็เป็น เอฟ ซี โคเปนเฮเกนที่ทำได้ดีกว่า อีกทั้ง สิบ เกมหลังสุดในการเจอกันก็ทำได้ดีกว่าถึง เจ็ด เกมเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้ยังไงก็ยังคงมองว่า เอฟ ซี โคเปนเฮเกนมีสิทธิ์บุกชนะสกอร์ที่ขาดได้ด้วยครับ ขั้นต่ำ ศูนย์ต่อสอง ครับ มองว่าจะเป็น สาม แต้มของ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนครับ คู่ที่สองครับ สวีเดนออลสเวนคานครับ จี เอ ไอ เอส โกเตบอกกับ เอ ไอ เค โซนาเที่ยงคืนครับ เล่นกันที่สนามกัมลาอูเลวีนะครับ เฟดริก ฮอมเบิร์กครับ เฮดโค้ชเจ้าถิ่น ส่วนทีมเยือนก็จะเป็นเฮนอกกอยตอมนะครับ จี เอ ไอ เอส โกเตบอกครับ ผมชอบโลโก้สโมสรนี้มากเลยนะ มีสีแดงสีเขียวดูมันมีหลากหลายดีนะครับ <laughs> อ่ะ จี เอ เอส โกเตบอกครับ ล่าสุดตอนนี้ สิบสี่ นัดชนะ เจ็ด เสมอ หนึ่ง แพ้ หก นะครับ อยู่อันดับ เจ็ด ยิง สิบเจ็ด เสีย ยี่สิบ เก็บได้ ยี่สิบสอง แต้ม ส่วนเกมในบ้านชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ครับ ในบ้านถือว่าดีนะ ยิง สิบเอ็ด เสีย เจ็ด ได้ สิบหก แต้ม นอกบ้าน เจ็ด เกมไปแพ้ซะ ห้า เกม ก็ถือว่าเยอะมากครับ ชนะได้แค่ สอง เกม เก็บได้ หก แต้มเท่านั้น แถมยิงได้น้อยนอกบ้าน หก ประตูเสียถึง สิบสาม ประตูเรียกได้ว่าออกนอกบ้านเป็นเละเหมือนกันนะครับหกนัดหลังสุดชนะได้แค่ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สาม ยิง หก เสีย เก้า ได้ เจ็ด แต้ม พอเข้าสู่เกมที่ แปด เนี่ย เริ่มจะมีปัญหาแล้วนะครับ จี เอ เอส โกเตบอก เอ เค โซน่าครับ พวกเขาตอนนี้อยู่อันดับ แปด นะครับ มีแต้มตามหลัง จี เอ เอส โกเตบอกอยู่ สอง แต้ม ชนะ หก เสมอ สอง แพ้ หก ยิงได้ ยี่สิบหก เสีย สามสิบ นะครับ จาก สิบสี่ เกม ในบ้านดีครับ ชนะ ห้า แพ้ สอง เท่านั้น ยิง สิบแปด เสีย เก้า ได้ สิบห้า แต้มออกนอกบ้านชนะได้แค่เกมเดียวครับ เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป สี่ ยิง แปด ออกนอกบ้านโดนไป ยี่สิบเอ็ด ประตูนะครับ จาก เจ็ด เกมเนี่ย เฉลี่ยแล้ว หนึ่ง เกมโดนแน่ๆ สาม ประตูนะครับ แล้วก็ได้ ห้า แต้มนอกบ้านเท่านั้น โอ้โห โซน่า น่าจะโซมมากแล้วครับ หก นัดหลังสุดชนะสองและแพ้สี่ครับยิงสิบเอ็ดเสียสิบเจ็ดได้มาแค่หกแต้มเจอกันล่าสุดในบอลถ้วยวันที่สิบเก้ากุมภาย้อนกลับไปเจ็ดปีก่อนครับโอ้โหโซน่าชนะ จี เอ เอส หนึ่งศูนย์ ครับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ของ จี เอ ไอ เอส เป็นโซน่าทำได้แล้วก็มาต่ำนะครับสิบเกมล่าสุดก็ไม่เชิงครับเพราะว่าต้องไล่ไปถึงปี สองพันแปด โน่นเลยนะครับก็ทางด้านของ จี เอ ไอ เอส ทำได้อยู่สี่เกมตามกำแพงครับโซน่าพวกเขาทำได้อยู่ห้าเกมมีเจ้าตามกำแพงกันหนึ่งเกมครับแตะสูงทั้งหมดสามเกมเท่านั้นสิบนัดหลังสุด จี เอ ไอ เอส ก็ได้บอกชนะทางด้านของโซน่าเพียงแค่สองเกมเท่านั้นที่เหลือเสมอหนึ่งและแพ้ถึงเจ็ดเกมครับดูแล้วดูทางด้านของโซน่าจะเป็นบอลชนะทาง จี เอ ไอ เอส นะทางด้านของ จี เอ ไอ เอส ครับล่าสุดพวกเขาออกเยือนแล้วก็แพ้ทางด้านของซิริอุส สามต่อหนึ่ง ศูนย์จุดสองห้า ต้านไม่อยู่แล้วก็มาศูนย์ครับเล่นในบ้านเสมอฮามาบี้ ศูนย์ศูนย์ ครับกำแพงเสมอเกมนี้เจ้าตามกำแพงมาต่ำแล้วก็อุ่นเครื่องชนะเวนซีเซลนะไม่ใช่เวนดีเซลนะ <laughs> เวนซีเซลครับสามต่อหนึ่งครับสิบเกมล่าสุดถ้าดูจากตรงนี้ถ้ารวมเกมอุ่นเครื่องที่ชนะเวนซีเซลก็น่าจะทำได้ทั้งหมดที่หกเกมครับแตะสูงก็น่าจะอยู่ที่ทั้งหมดห้าเกมนะครับโอกาสทำได้ตามกำแพงน่าสนใจที่สุดครับ หกสิบสองจุดห้า ส่วนโอกาสชนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับที่โอกาสเป็นสูงนะครับส่วน เอ เค โซน่าครับเพิ่งจะบุกชนะฮัมสตัดมาได้สองต่อหนึ่งในลีกครับ ศูนย์จุดห้า ทำได้มาสูงเล่นในบ้านแพ้คามา หนึ่งสอง กำแพงหนึ่งลูกเกมนี้ทำไม่ได้แล้วก็มาสูงนะครับพวกเขาอุ่นเครื่องกับสปาร์ตาปรากเมื่อยี่สิบเก้ามิถุนาแพ้มา สามหนึ่ง ครับสิบนัดหลังสุดถ้าดูจากตรงนี้พวกเขาทำได้อยู่สามเกมตามกำแพงเท่านั้นนะครับแล้วก็แตะสูงก็น่าจะสิบเกมเลยครับถ้ารวมเกมอุ่นเครื่องสองเกมนี้คือไม่มีเกมที่น้อยเลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับคู่นี้ครับกำแพงครับอยู่กับทางด้านของ จี เอ ไอ เอส โกเตบอก ศูนย์จุดสองห้า ได้เต็มครับสูง สองจุดเจ็ดห้า ได้ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด แล้วก็ต่ำได้ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ คู่นี้ถ้าจะดูสถิติแล้วเนี่ยมันต้องย้อนไปถึงเจ็ดปีเลยนะครับแต่ว่าฤดูกาลนี้นะครับล่าสุดถือว่าค่อนข้างสูสีออกนอกบ้านของ เอ เค โซน่าไม่ดีครับเพราะว่าโดนถึงยี่สิบเอ็ดประตูแต่ว่าในบ้านของ จี เอ ไอ เอส โกเตบอกทำได้ดีถึงแม้ว่าหกนัดหลังสุดพวกเขาจะเก็บชัยชนะได้เพียงสองเกมเท่านั้นแต่เชื่อว่าเกมนี้ครับฤดูกาลนี้ผลงาน จี เอ ไอ เอส ดีนะครับล่าสุดก็เล่นกันบอลถ้วยถึงแม้ว่าจะแพ้ในเดือนกุมภาปี สองพันสิบเจ็ด โอ้นั่นคือเจ็ดปีที่แล้วครับผมจะเรียกว่าล่าสุดก็ไม่เชิงเนาะอ่ะยังไงก็ตามครับมองว่าเกมนี้ทางด้านของ จี เอ ไอ เอส นะครับน่าจะเอาชนะไปได้ครับอย่างน้อยที่สองประตูต่อศูนย์ครับเชื่อใจเจ้าบ้านครับ ศูนย์จุดสองห้า แบบนี้ได้เต็มด้วยเดินหน้าอยู่ จี เอ ไอ เอส โกเตบอกครับ สองศูนย์ ครับ คู่ต่อไปครับคู่ที่สามโปแลนด์แอสตาคาซ่าครับลีกสูงสุดของโปแลนด์สตอมิเลสกับทางด้านของวิสซอลอดนะครับคู่นี้จะเล่นกันเที่ยงคืนครับก็ทางด้านสนามในวันนี้จะเป็นสตาดิโอนสตาลิเมเลสนะครับแล้วก็ทางด้านเฮดโค้ชเจ้าถิ่นคามิลคีเลสส่วนทางด้านทีมเยือนก็เดนิเอลมิลินเลสนะครับสตอมิเลสครับล่าสุดฤดูกาลที่ผ่านมาพวกเขาก็จบอันดับสิบเอ็ดเลยนะครับก็หกนัดหลังสุดเก็บได้ห้าแต้มเท่านั้นครับผลงานก็ถือว่าไม่ค่อยดีนะเพราะว่าพวกเขาแพ้ถึงสิบสามเกมนะครับชนะสิบเอ็ดแล้วก็เสมอสิบส่วนวิซอลอดนะครับพวกเขาก็จบอันดับเก้าครับใน เอ็กซ์ตร้าคาซ่ามีแต้มมากกว่าทางด้านของสตอร์มิเลตในการจบฤดูกาลสามแต้มเท่านั้นนะครับในบ้านนอกบ้านแพ้เจ็ดเกมเท่ากันแต่ว่าในบ้านเนี่ยพวกเขาชนะได้เก้านะครับได้ยี่สิบแปดแต้มในบ้านแล้วก็นอกบ้านได้แค่สิบแปดแต้มหกเกมหลังสุดของฤดูกาลเก็บได้เจ็ดแต้มเท่านั้นแหละครับสตอร์มิเลตครับล่าสุดเจอกับวิซอลอดเนี่ยเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ครับสิบสามเมษายนที่ผ่านมา ศูนย์จุดสองห้า ของทางด้านวิซอลอดนะครับเป็นสตอร์มิเลตทำได้แล้วก็มาต่ำถ้าดูจากเกมอย่างเป็นทางการครับทั้งในลีกสูงสุดแล้วก็ในบอลถ้วยเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็ทางด้านของสตอร์มิเลตทำได้อยู่สองเกมครับวิซอลอดทำได้สามเกมเจอกันยิงกันไม่เยอะครับมีเกมเดียวในปี สองพันยี่สิบสอง เดือนกันยาที่วิซอลอดถล่มได้ สามศูนย์ เท่านั้นนะครับเพราะนั้นก็ดูจากตรงนี้สตอร์มิเลตทำได้สองเกมวิซอลอดทำได้อยู่สามเกมค่อนข้างสูสีแล้วครับสตอร์มิเลตเพิ่งจะอุ่นเครื่องชนะสเตลลุโซนะครับห้าต่อศูนย์กำแพง ศูนย์จุดห้า ทำได้มาสูงครับพวกเขาไปอุ่นเครื่องกับทางด้านของ แอล เค เอส Lord นะครับแพ้มา สามหนึ่ง ศูนย์จุดสองห้า ต้านไม่อยู่แล้วก็มาสูงเล่นในบ้านครับอุ่นเครื่องกับทางด้านของเซนเดียนาวีแซกนะครับแพ้มา ศูนย์หนึ่ง ครับกำแพงสามลูกนะครับโอ้โหทำไม่ได้แล้วก็มาต่ำก็สิบเกมล่าสุดทำได้อยู่สี่เกมครับแล้วก็ไปแตะสูงทั้งหมดเจ็ดเกมเปอร์เซ็นต์จะเป็นสูง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับ Storm Mielec ก็คือทั้งยิงได้แล้วก็ทั้งเสียประตูเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะวิซอลอดครับเพิ่งจะแพ้ลิเกวอร์ซอในการอุ่นเครื่องสองต่อหนึ่งแล้วก็อุ่นเครื่องชนะบานิกออสตราวาสองต่อหนึ่งครับกำแพง ศูนย์จุดสองห้า เกมนี้ทำได้สูงต่ำเป็นเจ้าและแพ้ทางด้านของโมเตโรรูบินนะครับหนึ่งต่อสอง ศูนย์จุดเจ็ดห้า ทำไม่ได้และมาสูงสิบเกมล่าสุดทำได้ตามกำแพงห้าเกมนะครับแล้วก็แตะสูงทั้งหมดที่หกเกมสิบนัดหลังสุดชนะสี่เสมอหนึ่งและแพ้ห้าครับเปอร์เซ็นต์ที่เป็นเกมสูงถึง หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือน่าสนใจอยู่อย่างเดียวเลยนะครับคู่นี้ครับทางด้านของ Storm Mielec กับทางด้านทีมเยือนอย่างวิโซลอดนะครับก็มองว่าเกมนี้ครับถ้าผลงานในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆก็ทั้งในและนอกบ้านของทีมเยือนเนี่ยแพ้เจ็ดเกมครับส่วน Storm Mielec ครับค่อนข้างจะดีในบ้านจริงๆพอมาดูจากสถิติแล้วค่อนข้างจะสูสีกันด้วยนะครับคู่นี้กำแพงก็มีเสมอเจ้าบ้านนี่แหละครับได้เต็ม ศูนย์จุดสองห้า ของทีมเยือนก็ได้เต็มเช่นกันนะครับสูง สองจุดห้า ได้ ศูนย์จุดเก้าสาม และต่ำได้ ศูนย์จุดเก้าสอง เดินหน้าอยู่ Storm Mielec ครับผมมองว่าเกมนี้เล่นในบ้านนะยังไงก็ตามไม่ได้มีผลงานที่แตกต่างกันในฤดูกาลที่แล้วเท่าไหร่ในบ้านฤดูกาลที่แล้ว Storm Mielec ใช้ได้นะครับเพราะนั้นเกมนี้ผมเชื่อใจทางด้านทีมเจ้าบ้านอย่าง Storm Mielec ครับให้อย่างน้อยชนะได้ที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับมองว่าเกมนี้เปิดประเดิมเจ้าบ้านได้สามแต้มครับ สองหนึ่ง ครับ คู่ที่สี่ครับฟินแลนด์ไวท์เฮาส์ลีกาครับอินเตอร์ตูคูครับจะพบกับกานิสตันเฮลซิงกินะครับสี่ทุ่มเล่นกันที่สามเวริตาสตาดิโอนครับเวซ่าวาเซราครับเป็นเฮดโค้ชเจ้าถิ่นส่วนทางด้านทีมเยือนก็จะเป็นยุซี่เลปาลาตี้นะครับอินเตอร์ตูคูครับทางด้านของเจ้าถิ่นตอนนี้สิบหกนัดผ่านไปในไวท์เฮาส์ลีกาชนะหกเสมอสามแพ้เจ็ดยิงยี่สิบแปดเสียยี่สิบสี่นะครับเก็บได้ยี่สิบเอ็ดแต้มจากสิบหกเกม ในบ้าน แปด เกมเนี่ยชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ สอง ยิง สิบห้า เสีย สิบ ได้ สิบสี่ แต้ม ส่วนนอกบ้านครับมีแพ้ถึง ห้า เกม แต่ว่าชนะ สอง เสมอ หนึ่ง ยิง สิบสาม เสีย สิบสี่ ได้ เจ็ด แต้มนะครับ หก เกมหลังสุดใช้ได้ครับ ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ครับ ยิง สิบห้า เสียแค่ สาม เท่านั้นนะครับ เก็บได้ สิบสาม แต้ม คือ หก เกมหลังสุดเริ่มจะดีขึ้นนะครับ อินเตอร์ตูคู ส่วนกานิสตันเฮลซิงกิครับ อันดับ สิบ ตอนนี้ สิบห้า นัดผ่านไปพวกเขาชนะแค่ สาม เกมนะครับ เสมอ สี่ และแพ้ไป แปด เกมแล้วยิง สิบเก้า เสีย ยี่สิบเก้า เก็บได้ สิบสาม แต้ม ในบ้านมีแพ้ สี่ เกมได้มา เจ็ด แต้มเท่านั้นครับ ส่วนนอกบ้านชนะเกมเดียว เสมอ สาม และแพ้ สี่ ได้มา หก แต้ม หก เกมล่าสุดชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ ยิง เจ็ด เสีย สิบสี่ ได้มา สี่ แต้ม ก็คือว่าช่วงหลังๆมาตั้งแต่เข้าเกมที่ เก้า เป็นต้นมาเริ่มจะแย่แล้วนะครับสำหรับทางด้านของคู่นี้เจอกันล่าสุดวันที่ หก เมษายน กานิสตันเฮลซิงกิเล่นในบ้านชนะอินเตอร์ตูคูได้ สองหนึ่ง ครับ ศูนย์จุดห้า อินเตอร์ตูคูเลยทำไม่ได้แล้วก็มาศูนย์ครับ คู่นี้ดูแล้วทางด้านของกานิสตันเฮลซิงกิดูดีกว่านะครับในช่วง สี่ เกมหลังสุดที่เจอกันเกมอย่างเป็นทางการเนี่ยเจอกันมีบอลถ้วยเกมหนึ่งแล้วก็ในลีกฤดูกาลนี้เกมหนึ่งนะครับแล้วก็แตะสูงอยู่ สาม เกมเท่านั้นอินเตอร์ตูคูล่าสุดครับพวกเขาชนะอิคินะถึงศูนย์ต่อเจ็ดนะครับกำแพงหนึ่งลูกทำได้นะครับแล้วก็พวกเขาชนะลาติได้ สามศูนย์ กำแพงหนึ่งลูกเหมือนกันทำได้แล้วก็สูงทั้งคู่เลยในฟินแลนด์ครับตูคูชนะทางด้านของ ที พี เอส สามต่อสอง ครับ หนึ่งจุดสองห้า ยิงน้อยไปหน่อยนะแต่ว่ามาสูงนะครับสิบเกมล่าสุดก็เลยทำได้อยู่ทั้งหมดที่ เจ็ด เกมครับแตะสูงทั้งหมดก็ เจ็ด เกมเช่นกัน ห้า เกมหลังสุดสูงทุกเกมนะครับกานิสตันเฮลซิงกิครับห้าเกมหลังสุดทำตามกำแพงไม่ได้เลยนะครับพวกเขาเพิ่งจะแพ้ คู พี เอส สามต่อหนึ่งครับ หนึ่งจุดสองห้า ต้านไม่อยู่มาสูงเล่นในบ้านก็แพ้อีคีนัสหนึ่งต่อสองครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ทำไม่ได้มาสูงไปเยือนลาติเสมอ สามสาม เจ้าตามกำแพงมาสูงนะครับแล้วก็ สิบ เกมล่าสุดทำตามกำแพงได้ ห้า เกมแต่ว่าไม่เกิดขึ้นใน ห้า เกมหลังสุดนะแล้วก็แตะสูงครับอยู่ที่ทั้งหมด ห้า เกมครับซึ่งเกิดขึ้นในช่วง หก เกมหลังสุดเปอร์เซ็นต์การชนะมีเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับโอกาสทำได้ตามกำแพงกับโอกาสเป็นสูงที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คู่นี้ครับมองเจ้าบ้านเลยนะครับอินเตอร์ตูคูครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วก็ได้ที่ ศูนย์จุดแปดหก หนึ่งลูกได้เต็มครับสูง สองจุดเจ็ดห้า ได้ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง แล้วก็ต่ำได้ที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ อินเตอร์ตูคูในช่วง หก นัดหลังสุดทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ยังคงได้เล่นในบ้านเดินหน้าอยู่อินเตอร์ตูคูครับให้ชนะอย่างน้อยที่ สาม ประตูต่อหนึ่งครับมองว่าตูคูจะจัดการกานิสตันเฮลซิงกิได้ไม่น่าจะมีปัญหา สามหนึ่ง ลุ้นเจ้าบ้านครับ คู่ที่ห้าครับเป็นทางด้านของโปแลนด์ลีกาวันครับสเตลรุโซจะพบกับอากากาดีเนียนะครับสำหรับคู่นี้จะเล่นกันเวลาเที่ยงคืนครับสนามสเตเดียมเมสกี้นะครับมาเล็กซัฟครับเป็นเฮดโค้ชของทางเจ้าถิ่นส่วนทางด้านทีมเยือนก็เป็นวอยเซียกโลโบซินสกี้นะครับสเตลลุโซครับในโปแลนด์ลีกาวันก็พวกเขาจบอันดับ สิบเอ็ด นะครับในฤดูกาลที่ผ่านมา สี่สิบแปด แต้มครับจากทั้งหมด สามสิบสี่ เกม หก นัดสุดท้ายเนี่ยพวกเขาชนะได้ สี่ แล้วก็แพ้ไป สอง ครับเก็บได้ สิบสอง แต้มส่งท้ายฤดูกาลที่น่าสนใจก็คือสเตลลุโซเนี่ยทั้งในและนอกบ้านชนะ เจ็ด เสมอ สาม แล้วก็แพ้ เจ็ด เหมือนกันเป๊ะครับได้ ยี่สิบสี่ แต้ม ผลงานการยิงประตูทั้งในและนอกบ้านใกล้เคียงกันมากๆนะครับส่วนอากากาดิเนียครับในโปแลนด์ดิวิชั่นหนึ่งลีกาวันเนี่ยพวกเขาก็เก็บได้หกสิบสองแต้มนะครับก็จบที่อันดับสามชนะสิบแปดเสมอแปดแพ้แปดยิงห้าสิบสองเสียสามสิบสี่นะครับเกมในบ้านถือว่ายอดเยี่ยมครับมีแพ้สองเกมแล้วก็ชนะสิบเอ็ดเสมอสี่ครับยิงสามสิบเสียสิบสี่เก็บได้สามสิบเจ็ดแต้มส่วนเกมเยือนก็มีแพ้หกเกมได้ยี่สิบห้าแต้มหกนัดหลังสุดดูเหมือนปล่อยจอยเล็กน้อยครับเพราะว่าชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สามยิงห้าเสียเจ็ดได้เจ็ดแต้มนะครับการเจอกันล่าสุดในเดือนกุมภาพันธ์ครับวันที่ยี่สิบห้าต้นปีทางด้านสเตลลุโซไปเยือนอากากาดิเนียแพ้มา ห้าหนึ่ง นะครับสี่นัดหลังสุดในการเจอกันเนี่ยยิงกันเยอะทั้งสี่นัดเลยครับเป็นสูงทั้งสี่เกมแล้วก็สองนัดล่าสุดจะเป็นทางด้านของอากากาดิเนียที่ทำได้ครับแต่ว่าในปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ สองพันยี่สิบสาม เดือนพฤษภาเนี่ยเป็นทางด้านของสเตลลุโซทำได้ตามกำแพงนะครับก็ค่อนข้างจะสูสีครับสำหรับสเตลลุโซอุ่นเครื่องล่าสุดแพ้ทางด้านของโปกรโซกุลนะครับศูนย์ต่อหนึ่งครับ หนึ่งจุดห้า ทำไม่ได้มาต่ำเล่นกับสตอร์มิเลตครับเกมอุ่นเครื่องก็แพ้ ห้าศูนย์ เลยนะครับกำแพง ศูนย์จุดห้า ต้านไม่อยู่แล้วก็มาสูงอุ่นเครื่องชนะฮาโปเอลเบเชวาได้สามต่อหนึ่งครับ หนึ่งจุดห้า ทำได้มาสูงครับสิบเกมล่าสุดพวกเขาทำตามกำแพงได้ถ้าดูจากตรงนี้ก็ห้าเกมนะครับแตะสูงทั้งหมดน่าจะอยู่ที่เจ็ดเกมครับ โอกาสจะเป็นสูงเนี่ยถึง หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวอากากาดิเนียเพิ่งจะเสมอกับโอลิมเปียกุเซียสนะครับสองต่อสองในเกมอุ่นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ทำไม่ได้แล้วก็มาสูงสำหรับการลงเล่นกับแรนเดอร์ครับเมื่อวันที่สิบกรกฎาคมอุ่นเครื่องเหมือนกันพวกเขาแพ้ สองหนึ่ง ครับแต่ว่ากำแพง หนึ่งจุดสองห้า ของแรนเดอร์อากากาดิเนียทำได้นะครับแต่ว่ามาต่ำสามลูกอย่างต่ำนะครับ แล้วก็กาดิเนียไปเยือนวีบอกแพ้มา สองศูนย์ ครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เกมนี้ทำไม่ได้มาต่ำสิบเกมล่าสุดทำตามกำแพงสามเกมแตะสูงทั้งหมดที่ห้าเกมครับโอกาสเป็นสูงอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบนัดหลังสุดชนะได้เพียงแค่สามเกมเท่านั้นนะครับถึงแม้ว่าผลงานในฤดูกาลก่อนเนี่ยทางด้านของคู่นี้อากากาดิเนียจะมีผลงานในลีกที่ดูดีกว่าแต่ว่าสำหรับการลงเล่นในช่วงอุ่นเครื่องทางด้านของเจ้าบ้านอย่างสเตลรุโซก็ไม่ได้ดีกว่าทางด้านทีมเยือนครับพอๆกันหมดเลยครับเพราะนั้นเกมนี้ครับนี่ถือว่าเป็นนัดเปิดฤดูกาลของโปแลนด์ลีกาวันนะครับเพราะนั้นเกมนี้มองว่ากำแพงอยู่กับทางด้านของสเตลลุโซแล้วก็อากากาดิเนียเป็นทีมเยือนนะครับที่มีกำแพงที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วก็สูงเนี่ยสามลูกได้ ศูนย์จุดเก้าเก้า ต่ำได้ ศูนย์จุดแปดสอง สี่นัดหลังสุดในการเจอกันพอๆกันเลยครับสูสีกันทำได้สองเกมเท่ากันนะครับแล้วก็อากากาดิเนียเนี่ยดูจะทำได้ดีในเกมเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นเกมนี้ครับมองว่าทางด้านเจ้าบ้านอย่างสเตลลุโซนะครับน่าจะมีลุ้นละครับอย่างน้อยให้เสมอกันครับที่สองประตูต่อสองครับน่าจะเป็นสกอร์ที่เคยเจอกันครั้งแรกเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ครับเชื่อว่าเกมในบ้านนัดเปิดฤดูกาลสเตลรุโซจะไม่แพ้ครับ สองสอง แวะสูงได้ด้วยครับ คู่ที่ หก ครับฮาร์ฟนับยอดูจะพบกับอัคราเนสนะครับนี่คือไอซ์แลนด์พรีเมียร์ลีกครับตีสองสิบห้านาทีครับเล่นกันที่คาปราคริก้าวูลานะครับเฮดโค้ชเจ้าถิ่นเป็นไฮเมอร์กุดจอห์นสันส่วนทางด้านทีมเยือนยอนทอฮักสันนะครับสำหรับทางด้านเจ้าถิ่นครับฮาร์ฟนับยอดูอันดับสี่ตอนนี้สิบสี่นัดพวกเขาเก็บได้อยู่ยี่สิบสี่แต้มครับชนะเจ็ดเสมอสามแพ้สี่ส่วนเกมในบ้านทำได้ดีครับชนะสี่เสมอสองแพ้หนึ่งเก็บได้สิบสี่แต้มนอกบ้านได้สิบแต้มนะครับส่วนหกเกมล่าสุดชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งยิงสิบสามเสียสิบได้สิบเอ็ดแต้มอัคราเนสครับอยู่อันดับห้าตามหลังฮาร์ฟนับยอดูอยู่แต้มหนึ่งนะครับเก็บได้ยี่สิบสามแต้มชนะเจ็ดเสมอสองแพ้ห้าจากสิบสี่เกมแล้วก็เกมในบ้านมีแพ้สองเกมได้สิบห้าแต้มนอกบ้านชนะสองเสมอสองและแพ้สามเก็บได้แปดแต้มครับเสียประตูสิบสามประตูนอกบ้านนะแต่ยิงได้แค่สิบส่วนหกเกมล่าสุดถือว่าดีอยู่นะครับชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงสิบเจ็ดเสียเก้าได้สิบสามแต้มฮาร์ฟนับยอดูกับอัคราเนสนะครับล่าสุดเจอกันบ้านอัคราเนสเดือนเมษายนท้ายเดือนครับฮาร์ฟนับยอดูบุกชนะได้สองต่อหนึ่งครับกำแพงเสมอทำได้แล้วก็มาต่ำสิบเกมล่าสุดฮาร์ฟนับยอดูทำได้ถึงหกเกมตามกำแพงแล้วก็แตะสูงอยู่ที่ทั้งหมดสี่เกมนะครับโอกาสทำได้ตามกำแพง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับโอกาสชนะสำหรับฮาร์ฟนับยอดูล่าสุดชนะ เอช เค โคปาโวได้ สามหนึ่ง ครับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ทำได้และมาสูงเสมอ เอ เค อาคูเรรีนะครับหนึ่งต่อหนึ่งครับ ศูนย์จุดห้า ทำไม่ได้มาต่ำและชนะเบดาบิก หนึ่งศูนย์ นะครับในเกมเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ศูนย์จุดสองห้า ทำได้และมาต่ำสิบเกมล่าสุดทำได้สี่เกมตามกำแพงและแตะสูงทั้งหมดที่หกเกมนะครับเปอร์เซ็นต์ที่น่าสนใจคือโอกาสจะเป็นสูงนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าโอกาสทำได้ตามกำแพงมีเพียงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นอาคราเนสเพิ่งจะแพ้ฟิลเคียนะครับ สามศูนย์ นอกบ้าน ศูนย์จุดห้า ต้านไม่อยู่มาต่ำเปิดบ้านถล่มทางด้านโคปาโวครับ แปดต่อศูนย์ เลยนะครับกำแพงหนึ่งลูกทำได้และก็มาสูงชนะวาลูเลยวิกครับสามต่อสอง กำแพง ศูนย์จุดเจ็ดห้า เกมนี้ทำได้และมาสูงนะครับสิบเกมล่าสุดทำได้อยู่เจ็ดเกมเลยครับแล้วก็แตะสูงทั้งหมดที่สามเกมเท่านั้นโอกาสจะทำได้ตามกำแพงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับคู่นี้ครับโดยสถิติแล้วในช่วงสิบเกมหลังสุดถึงแม้ว่าฮาร์ฟนับจอดูจะดูดีกว่าก็ตามแต่ว่าเกมนี้อัคราเนสมาเยือนด้วยความมั่นใจครับกำแพงเจ้าบ้านที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก็จริงครับสูง สามจุดห้า ได้ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด และต่ำได้ ศูนย์จุดแปดแปด โดยส่วนใหญ่ สิบ เกมหลังสุดเวลาเจอกันคู่นี้ก็สามารถทำประตูกันได้เยอะนะครับเรียกได้ว่าเจอกันทีไรครับตะข่ายสนั่นทุกทีเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับผมมองว่าทีมเยือนอย่างอัคราเนสพวกเขาจะมีลุ้นอย่างน้อยหนึ่งแต้มครับให้คู่นี้ครับเสมอกันไปนะครับที่สองประตูต่อสองอีกเกมนึงครับมองว่าจะยิงกันเยอะด้วยครับคู่นี้แวะสูงได้แล้วก็ลุ้นอัคราเนสครับ คู่ที่เจ็ดครับเป็นโรมาเนียลีกาวันครับกอเรียบูซัวครับจะพบกับเซฟซี่นะครับสี่ทุ่มห้าสิบเก้านาทีสนามสตาดิโอนูมูนิซิปาลบูซัวนะครับอังเด เปเปลิต้าครับเป็นเฮดโค้ชเจ้าถิ่นส่วนท่านทีมเยือนก็เป็นทางด้านเบอร์นาร์ดสต็อกนะครับกอเรียบูซัวครับในโรมาเนียลีกาวันสำหรับเจ้าบ้านนั้นเพิ่งจะลงเล่นไปหนึ่งนัดก็เสมอครับศูนย์ต่อศูนย์ได้มาแต้มหนึ่งส่วนเซฟซี่ลงเล่นไปหนึ่งนัดชนะ หนึ่งศูนย์ ได้มาสามแต้มนะครับสำหรับกอเรียบูซัวครับล่าสุดที่เสมอก็เสมอกับโปเตรูโปเอสตินอกบ้านครับ ศูนย์ศูนย์ เมื่อวันที่สิบหกกรกฎาคมกำแพง ศูนย์จุดห้า ของปีโตรูโปเอสติกอเรียบูซัวทำได้แล้วก็เกมนี้มาต่ำนะครับอุ่นเครื่องก่อนหน้านั้นเสมอกับ เอฟ ซี ฮีบาครับหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็เสมอกับรีดอมเรียนะครับสองต่อสองครับก็ ศูนย์จุดสองห้า ทำได้และมาศูนย์ครับเอ่อสิบเกมหลังสุดชนะสามเสมอสี่แพ้สามครับโอกาสที่จะทำได้ตามกำแพง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับโอกาสจะเป็นสูงนะครับส่วนเซฟซี่ครับชนะโปลีเทคนิก้าไอซี่ได้ หนึ่งศูนย์ แล้วครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ทำได้ครึ่งหนึ่งแล้วก็มาต่ำนะครับอุ่นเครื่องมีแพ้ออสเตรเลียสามหนึ่ง ศูนย์จุดเจ็ดห้า ทำไม่ได้มาสูงแล้วก็พวกเขาไปเยือนเฟเรนวารอสในการอุ่นเครื่องยิงกันเยอะเลยครับเสมอกันสี่ต่อสี่กำแพงเฟเรนวารอส ศูนย์จุดห้า เซฟซี่ทำได้และมาสูงนะครับสิบเกมล่าสุดครับทางด้านเซฟซี่ทำได้ตามกำแพงทั้งหมดห้าเกมครับนี่คือรวมช่วงท้ายฤดูกาลก่อนด้วยนะครับแล้วก็แตะสูงทั้งหมดที่แปดเกมเลยนะครับคู่นี้ครับกอเรียบูซัวกับทางด้านของเซฟซี่เกมล่าสุดที่ลงสนามกันไปเนี่ยกองหน้าของเจ้าบ้านมีริคาโดมาตอสนะครับแล้วก็ดากอสเทสการส่วนเซฟซี่ฝากความหวังกับมาริอุสโกมองนะครับแล้วก็มีเควินบาก้ารวมถึงทางด้านมิเชลเบริสนะครับก็จะเป็นกองหน้าสามประสานคู่นี้ครับกำแพงจะอยู่กับเซฟซี่นะครับทีมเยือน ศูนย์จุดสองห้า ได้ ศูนย์จุดแปดศูนย์ สูง สองจุดสองห้า ได้ ศูนย์จุดเก้าหก และต่ำได้ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า มองว่าเซฟซี่ด้วยประสบการณ์ในลีกลีกาวันดูดีกว่ากอเรียบูซัวจริงๆครับ ถึงแม้ว่าเกมนี้จะต้องมาเยือนแต่ ศูนย์จุดสองห้า น่าจะลุ้นได้ครับให้เซฟซี่ครับบุกชนะกอเรียบูซัวที่ หนึ่งประตูต่อสองครับเป็นสามแต้มของเซฟซี่นะครับแล้วก็เกมนี้เชื่อว่าอย่างน้อยจะชนะ หนึ่งต่อสองแล้วครับสำหรับเซฟซี่ คู่ต่อไปครับโอเตลุนกาลติจะพบกับฟารูคอนสแตนตาครับเล่นกันตีสองครับสนามสตาดิโอนูออกลูนครับโดเนียมอนเตนูคุมทีมเจ้าบ้านครับส่วนทีมเยือนก็จะเป็นจอร์จี้ฮาจี้ครับนี่คือสองสุดยอดตำนานของทีมชาติโรมาเนียนะครับสำหรับโอเตลุนกาลติครับชนะมาหนึ่งเกมเก็บได้สามแต้มส่วนฟารูคอนสแตนตาแพ้มาในเกมแรกครับเจอกันล่าสุดเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับกำแพง ศูนย์จุดห้า ของฟารูคอนสแตนตาก็เป็นโอเตลุนกาลติทำได้สิบเกมหลังสุดในการเจอกันครับกาลติทำได้ถึงห้าเกมครับแต่ว่าไม่มีสูงเลยแต่ถ้านับเกมสูงก็น่าจะในดิวิชั่นสองตอนนั้นปี สองพันสิบหก นะครับยิงกันถึงเจ็ดประตูน่าจะเป็นสูงเกมเดียวเท่านั้นกาลติเพิ่งจะบุกชนะโบโตซานี่ได้ สามสอง นอกบ้านครับกำแพงเสมอทำได้มาสูงนะครับอุ่นเครื่องก็ถือว่าทำได้ดีหลายเกมครับสิบเกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาโอกาสชนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับโอกาสจะเป็นสูงที่ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่ง แล้วก็โอกาสชนะทำได้ตามกำแพง สี่สิบสองจุดเก้า ส่วนฟารูคอนสแตนตาครับเล่นในนัดแรกเนี่ยแพ้ทางด้านของ เอฟ ซี ยูนิเรียโซโบเซีย ศูนย์หนึ่ง คาบ้านครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ทำไม่ได้มาต่ำมีอุ่นเครื่องกับ ซี เอส เอ สเตนัว บูคูเรสติพวกเขาชนะได้ สามศูนย์ ครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ทำได้และมาสูง สิบ เกมล่าสุดครับทำตามกำแพงได้ก็มีเกมนี้แหละครับที่อุ่นเครื่องนี่แหละแล้วก็โอกาสที่จะเป็นเกมสูงถึง หกสิบหกจุดเจ็ด นะครับแต่ว่า สิบ นัดหลังสุดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้ไป หก เกมเลยล่ะครับสำหรับคู่นี้ครับทางด้านของโอเตลุนกาลติจะมีอเล็กซานดรูป๊อปนะครับแล้วก็ทางด้านของเวลซิเย่ดูลิชริมเส้นขวาจะเป็นเฟลิกเมคิลครับนี่คือในแนวรุกของทางด้านโอเตลุนกาลติส่วนฟารูคอนสแตนตาก็จะมีริวาดูโตบาบาร่าจูเนียนะครับแล้วก็ริมเส้นจะมีโคโจคารูรวมถึงเนเร็กกิกอริยานครับริมเส้นด้านขวาคู่นี้กำแพงครับก็มีที่เสมอเจ้าบ้านโอเตรุนกาลตินะครับ ศูนย์จุดเจ็ดหก สูง สองจุดสองจุดห้า ได้ ศูนย์จุดเก้าแปด และก็ต่ำได้ ศูนย์จุดแปดห้า สำหรับทั้งสองทีมครับถ้าดูจากฤดูกาลก่อนก็กินกันไม่ลงครับเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง แล้วก็เดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยทางด้านของฟารูคอนสแตนตาทำได้ครับแต่โดยสถิติ สิบ เกมหลังสุดแล้วโอเตรุนกาลติดูดีกว่าสำหรับเกมนี้ครับกาลติได้เล่นในบ้านนะครับแล้วก็เกมแรกเก็บ สาม แต้มมาส่วนคอนสแตนตานัดแรกแพ้นะครับเกมนี้ต้องการแต้มเป็นอย่างมากครับแต่การมาเยือนโอเตรุนกาลติที่มีความมั่นใจตั้งแต่เกมแรกถือว่าลำบากครับเกมนี้เดินหน้าอยู่เจ้าบ้านโอเตรุนกาลติครับอย่างน้อยให้ชนะฟารูคอนสแตนตาที่ สองต่อหนึ่ง ครับเกมนี้จะเป็นชัยของเจ้าบ้านเชื่อว่าเกมนี้อย่างน้อยก็ สาม แต้มไว้ก่อนนะครับสำหรับโอเตรุนกาลติครับ สรุป แปด คู่วันนี้ครับ ทางด้านของเจ้าถิ่นลิงบี้น่าจะแพ้ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนที่ ศูนย์ต่อสอง ครับลุ้นกำแพง หนึ่ง ลูกแล้วก็ หนึ่งจุดสองห้า ได้เต็มนะครับ จี เอ เอส ก็ได้บอกกับ เอ เค โซนาเจ้าบ้านจะชนะ สองศูนย์ ลุ้นที่ ศูนย์จุดสองห้า ได้เต็ม สตอร์มเลตกับวิซอลอดครับให้เจ้าบ้านชนะ สองหนึ่ง ครับลุ้นกำแพงเสมอเจ้าบ้านได้เต็มนะครับอินเตอร์ตูคูจะชนะกานิตันเฮลซิงกิที่ สามต่อหนึ่ง ลุ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือว่า หนึ่ง ลูกได้เต็มก็ได้แล้วก็ไปสูงได้นะครับ สองจุดเจ็ดห้า ส่วนทางด้านของสเตลลุชชอกับอากากาดิเนียนะครับมองว่าคู่นี้จะเสมอกันที่ สองสอง ครับทุกกำแพงของทีมเยือนให้ลุ้นเจ้าบ้านนะครับแล้วก็แวะสูงได้เช่นกันส่วนฮัมนับยอดูกับอัคราเนสมองว่าก็จะเสมอ สองสอง ครับกำแพงเจ้าบ้าน ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลุ้นทีมเยือนแล้วก็แวะสูงนะครับกอเรียบูซาวกับเซฟซี่ครับให้เซฟซี่บุกชนะ สองหนึ่ง ศูนย์จุดสองห้า เกมนี้ลุ้นทางด้านทีมเยือนนะครับแล้วก็โอเตรุนกาลติน่าจะเฉือนชนะฟารูคอนสแตนตาได้ที่ สองต่อหนึ่ง ลุ้นกำแพงเสมอเจ้าบ้านแล้วก็แวะสูงได้เช่นกันนะครับมองว่าคู่นี้น่าจะยิงเยอะกว่า สองหนึ่ง ด้วยซ้ำนะครับนี่คือแปดคู่ของวิเคราะห์บอลบายดี้กันในวันนี้ครับแอด เอ ดี สาม สามตัวอย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับแอดมารับความพิเศษกันได้วีเบอร์ตองเด็ดสัตว์และโหนยกนะครับยังไงก็สามารถติดตามแอด เอ ดี สาม สามตัวกับความพิเศษแบบนี้กันได้เลยนะครับกิจกรรมครับวันนี้ลิงบี้กับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนครับทายผลคู่แรกเท่านั้นนะหลายคนทายเข้ามาเนี่ยเอาคู่อื่นไม่ได้นะครับเราให้แค่คู่แรกคู่เดียวครับในการทายผลเลือกให้แล้วคู่เดียวเท่านั้น แล้วก็อย่าลืมครับเม้นไปที่ใต้คลิปนี้ทายว่าคู่นี้สกอร์จะเท่าไหร่นะครับถ้าทายถูกแคปหน้าจอส่งที่ ad สาม สามตัวติดต่อรับหนึ่งร้อยกันได้และไงก็ตามครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้มาเจอวิเคราะห์บอล by แอ๊ดดี้ในทุกวันและทุกคลิปทาง YouTube Channel Channel นี้ Channel เดียวนะครับยังไงวันนี้คงต้องลากันไปก่อนขอบคุณที่ติดตามแล้วก็แหมสนับสนุนในการรับฟังวิเคราะห์บอล by แอ๊ดดี้ครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับขอบคุณและสวัสดีนะครับ